นี่พูดจาว่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแต่ผมขออภัยคือมันมีประเด็นนะผมว่ามันต้องแลกเปลี่ยนกันคือ เวลาขึ้นไปพูดบางคนก็พูดซะนานเลยพูดซะยาวเลย ผมว่าระดับนักพูดที่เก่งเนี่ยนะครับ พูดสั้นๆแต่ว่ามันได้ใจความอ่ะ ผมว่าเราเริ่มต้นที่15นาทีอ่ะผมว่ากำลังดี15นาทีถึงครึ่งชั่วโมง มันไม่ควรมีการปราศัยยาวแบบพูดกันทีแบบเป็นชั่วโมงบางคน พูดหมดประเด็นตั้งแต่10นาทีแรกแล้วครับ แต่พูดยาวได้เป็นชั่วโมงอ่ะ อันนี้เยอะไป หลายคนหลังๆก็นั่งมาอย่างนั้นอ่ะผมนี่เคยอยู่หลังเวทีแล้วผมก็เห็นโอ้ย แบบรอกันจนดึกดื่นนะสงสารทีอาจารย์ธิดาเนี่ยก็ต้องเก็บพวกนักพูดตัวใหญ่ๆไว้ข้างหลังด้วยไหมบอกอย่าเพิ่งไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพบกับคุณณัฐวุฒิคุณจตุพรคุณอาจารย์ธิดาอะไรเงี้ยอยู่กันปิดท้ายไงดึงคนแต่ว่าโอ้ไปปิดท้ายทีเดียวเที่ยงคืนเลย เพื่ออะไร เราจะทำแบบนี้คือเราใช้ทรัพยากรไม่มีประสิทธิภาพครับ ไม่มีประสิทธิภาพบางทีนี่โอ้โหนักพูดมันนั่งอยู่หลังเวทีงานระดับพื้นที่เนี่ยมีนักพูดมาอยู่หลังเวทีเป็น10คนน่ะ มันดีตรงไหนมันดีอยู่อย่างเดียวคือมันดูเหมือนว่าแบบโอ้โหคนจัดงานนี่มัน professional นะดึงคนนักพูดมาได้เยอะตัวใหญ่หลักตัวดังๆแต่ว่าถ้าดูผลผลิตของมันแล้วเนี่ย มันไม่คุ้มอ่ะ เวลาไปเชิญมานี่เขาก็มีต้นทุนนะการเดินทางเวลาอะไรทั้งหลายเนี่ย ความเหน็ดเหนื่อยอ่ะ คือคนเราไม่ควรทำงานเยอะขนาดนั้นน่ะ เราควรทำงานให้พอดีและมีประสิทธิภาพเอาที่สุดทำให้น้อยก็ยังได้นะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพ ไม่ต้องพูดทุกวันแบบวันอาทิตย์นึงต้องไปเดินสายพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าพูดแล้วต้องมีประสิทธิภาพนักพูดก็ต้องพัฒนาทักษะพูดเนี่ยมีเวลาคุยเลยดิวเนี่ยเวลาผมไปเป็นวิทยากรสัมมนาที่ตามห้องประชุมหรือตามหน่วยงานต่างๆมหาวิทยาลัย มันจะต้องมีการกำหนดกันว่าหนึ่งคุยหัวข้ออะไร คุยเวลาคุยเนี่ยคุยหัวข้ออะไร นักพูดเนี่ยหรือคนที่จะไปบรรยายเนี่ยเราจะได้เตรียมหัวข้อไปฮะ ไม่ใช่ไปเสร็จแล้วก็แบบเนี่ยเชิญมาให้คุยเรื่องอ๋อเรื่องอะไรก็ได้เชิญอะไรทำนองนี้มันพักเป็นแบบนี้ผมว่ามันแปลกดีคือมันควรจะจัดคือมันถึงเวลาที่เราจะพัฒนาทุกมิตินะฮะในกระบวนจัดให้มันมีประสิทธิภาพอะทั้งในเชิงเนื้อหาคุณภาพเนี่ยนักพูดคนจัดงานเนี่ยมันควรมีการกำหนดธีม กำหนดประเด็น เวลาพูดเนี่ยพูดอยู่ในกรอบประเด็นเดียวกัน เรื่องนี้พันธมิตรเนี่ยฉลาดมากพันธมิตรเนี่ยเวลาเขาจัดเนี่ยเขาจัดเหมือนเป็นเขามี organizer มาจัดเลยแล้วมีการกำหนดประเด็น มีการบอกเลยว่าคนคนนี้จะได้คิวกี่โมงกี่โมงกี่โมงเป๊ะ ถึงเวลาปุ๊บให้มาถึงเวลานั้น ไม่ต้องมานั่งร้องแต่ 5 โมงเย็น แบบขึ้นไปพูดทีเที่ยงคืนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นขนาดนั้นมาให้เป๊ะมาให้ทันเวลาแล้วเขาจะบริหารจัดการใครเลยเกินเวลาปุ๊บเขาชูป้ายเลย ก่อนจะหมดเวลาก็มีป้ายเลยเหมือนรายการทีวีเลยบอกว่านี่เหลืออีก3 นาทีนะ ไอ้อย่างนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอ้เนี่ยฮะผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรภาษีสังคมเรื่องการบริหารจัดการเวลาสำหรับกิจกรรมทางการเมือง สักครู่ครับเบรกหน้าครับ
คุณสงสัยบ้างไหมว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างไร มหาตมะคานธีนำอิสรภาพสู่ชาวอินเดียด้วยหลักอหิงสา อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพด้วยการตั้งคำถามอยู่เสมอ คุณเองก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ เพียงแบ่งปันหนังสือดีที่อ่านแล้ว ให้คนไทยได้มีโอกาสอ่านหนังสือมากขึ้น อ่านเพื่อการเปลี่ยนแปลง โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
กลับมาที่รายการประชาชน 3.0 ครับวันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษีสังคมการใช้เวลาของนักการเมืองสสหรือบุคลากรทางการเมืองอย่างเช่นนักปราศัยหรือนักการหรือแกนนำทางการเมืองกลุ่มต่างๆนะครับ เบรกที่แล้วผมคุยเรื่องการปราศัยเนี่ยนักพูดเนี่ยกับผู้จัดงานเนี่ยผู้จัดงานควรกำหนดประเด็นหรือธีมของเวทีปราศัยวันนั้นๆว่าจะคุยกันเรื่องอะไร ส่วนนักพูดก็จะต้องเตรียมตัวเมื่อผู้จัดงานประสานมาบอกว่าอยากจะให้เชิญไปพูดเรื่องนี้ก็ควรจะเตรียมตัวเนื้อหานั้นน่ะให้ดีที่สุด แล้วไปพูด พอไปพูดปุ๊บเนี่ยก็ต้องบริหารเวลาครับ นะไปให้ตรงเวลานะครับไปถึงเสร็จแล้วเขาบอกให้บอกว่าให้เวลาเท่าไหร่คนจัดงานเนี่ยมันจะต้องมี organizer มีคนคุมกำกับเวทีแล้วก็ควบคุมเวลา ในการพูดให้เวลา15นาที20นาที25นาที30นาทีว่าไปแต่ว่าให้เป็นเป๊ะแล้วมีคนช่วยหน่อยหมดเวลาปุ๊บใกล้จะหมดเวลาชูป้าย อย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มันมีคุณภาพแล้ว ไม่ต้องไปจัดเวคือผมจริงๆนะผมเกรงใจชาวบ้านที่คือพอ4 ทุ่มปุ๊บเนี่ยคนมันจะเฟดลงคนมันจะค่อยๆเหลือน้อยลงเรื่อยๆทีนี้เนี่ยเวลาเราจัดงานกันถึงเที่ยงคืนเนี่ยผมไม่เห็นประโยชน์นะ ไอคนดูไอคนมาฟังนี่ก็สงสารแกนนำโอ้โหนี่เดี๋ยวแกนนำเนี่ยเขาจะพูดแล้วพวกคนเหลือน้อยก็เอามาอยู่เป็นกำลังใจ นะไอคนจัดงานก็นั่นแหละนักปราศัยก็ต้องพยายามโอ้ดูได้พี่น้องยังอยู่ก็เลยต้องพูดกันอะไรเงี้ย ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการจัดเวทีงานอะไรแบบนี้ไม่ควรเกิน4 ทุ่มฮะ และคนนึกถึงคนที่มาฟังให้กำลังใจมาร่วมกิจกรรมเนี่ยบางทีเขาก็พาลูกพาหลานพา คนแก่มาร่วมเวทีด้วยเนี่ยเขาควรจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วฮะบางคนนี่นอน4 ทุ่มก็นอนแล้วโอ้โหนี่ปาใสกันจนถึงเที่ยงคืนกว่าจะได้กลับบ้าน รถเมล์เนี่ยหากลับบ้านมันลำบาก นะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องแก้ไขเราต้องสร้างว่าทำแบบนี้นะแล้วเวทีแบบนี้มันมีเยอะแยะ นะครับมันมีกันเยอะแยะเราต้อง คือ เขาบอกว่าไอการจัดเวทีอะไรประมาณเนี่ย มันทำให้ประทับใจที่สุดอ่ะดีกว่า ทำให้มันประทับใจอ่ะทำให้คุณภาพเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ มาแต่ละจังหวะมาแต่ละดอกเนี่ยขอให้มันแบบโดนข้อมือปึ๊ก ประเด็นแหลมคม นักพูดมีความพร้อม นะถ้าเราจัดเวทีแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการบริหารจัดการซึ่งมีประสิทธิภาพอะไรที่มันเยินเยอะก็ไม่ต้องละครับ บางทีผมก็รู้สึกแปลกใจที่มีดนตรีไปสลับกับนักปราศัยบางทีอารมณ์มันกำลังปราศัยกันต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็มีการร้องเพลงอะไรสลับไปสลับมาซึ่งผม ใหม่ๆผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าการจัดงานแบบนี้รูปแบบที่เราจัดงานกันมาเนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อยพัฒนาเรื่องรูปแบบนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ แล้วโอ้โหบางทีก็สงสารนะคนไปเชิญนักดนตรีมาร้องเพลงมาเล่นแสดงกันเนี่ยให้เวลาก็ร้องได้2เพลง3เพลงบางทีเดินทางมาสักไกลเลย คือน่าจะจัดเวลาไปเลยว่าเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ดนตรีอย่างเดียวต่อเนื่องกันไปเลยเงี้ยแล้วก็จัดให้ดีที่สุดแล้วไม่ต้องเชิญมาหลายวงฮะนึกถึงโอ้โหน่าเสียดาย นะครับเชิญมานี่จ่ายค่าเดินทางให้นักดนตรีเขาหน่อย แล้วพวกแกนนำเนี่ยเวลาไปงานบ่งงานบวชมันมีจริงๆนะงานพวกนี้เยอะจริงๆนะครับผมโชคดีหน่อยผมเป็นคนแบบ พูดอะปฏิเสธ ผมไม่ค่อยได้ไปงานพวกนี้ผมพูดตรงๆผมจัดรายการนี้ผมก็แทบจะหมดแรงแล้ว นึกถึงพวกอาจารย์ที่ดาต้องจัดทีวีจัดแถลงข่าวไปทำงานประชุมเกี่ยวกับมวลชนแล้วยังต้องไปจัดงานวัดไปปราศัยอะไรเงี้ยผมว่ามันไปไม่ได้ นะครับไปไม่ไหวผมนึกไม่ออกว่าเขาบริหารจัดการเวลากันยังไงนะครับแล้วผมก็เห็นว่ามันเป็นการใช้บุคลากรของเรานี่มันเยอะไป ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะแต่ว่าพวกเราเองเนี่ยเราต้องรู้จักการบริหารจัดการแล้วก็ทำให้ไอ้กิจกรรมนั้นมันมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วเรื่องไปแบบไปงานบุญแล้วก็แบบต้องใส่ซองอะไรนี่ผมเกรงใจจริงๆเลย ผมนึกไม่ออกว่าคนพวกนี้เอาเงินที่ไหนมานะฮะไปใส่ซองอ่ะ ผมนึกไม่ออกเลย นะครับเดินสายใส่ซองต้องออกค่ารถตัวเองก็มาปาสายงานการก็ไม่ค่อยได้ทำนึกภาพออกไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่สอดคล้องนะ คนเป็นแกนนำคนเป็นนักปราศัยไม่ใช่ว่ามีตังค์นะ ไม่ใช่ว่ามีตังค์ นักดนตรีที่เราเห็นมาเล่นกันอะไรเล่นแสดงกันนะเวลาผมไปคุยกันหลังเวทีนั่งคุยชีวิตน่าสงสารนะ คือเข้าใจเนี่ยมันเกินร้อยแล้วครับ บางทีเนี่ยมาเสร็จต้องมาขายซีดีไหมที่เขาเดินสายขายซีดีพวกเราก็ต้องอุดหนุนกันหน่อยนะ ให้เขามีชีวิตอยู่ได้จริงๆอย่างจัมโบ้ พี่แพะจัมโบ้อะไรทั้งหลายที่เขามาเล่นตลกแล้วร้องเพลงอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยสองคนนี้เขาน่ารักมากแล้วใจเขาแบบสุดๆเลยใจสู้มาก ได้ข่าวว่าจัมโบ้นี่ก็เราไปขับแท็กซี่นะครับ เล่นตลกด้วยร้องเพลงเคลื่อนไหวแบบพวกเราด้วยเพราะว่างก็ไปขับแท็กซี่แล้วตัวก็ใหญ่ คือเขามีชีวิตได้ไม่จริงจากการเป็น อะไรเป็นฝ่ายวัฒนธรรมของเสื้อแดงอ่ะ มันมีชีวิตอยู่ได้ไม่จริงอ่ะในทางเศรษฐศาสตร์มันอยู่ได้ไม่จริง ถ้าไม่มีงานประจำกันอยู่เนี่ยลำบาก นะครับโชคดีหน่อยคนจัดงานก็อ่ะให้ซองมาบ้างบางทีไม่ได้ซองนะ ครับบางทีไปงานนู่นนี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยบางทีอย่างผมก็ไม่กล้ารับซองใช่ไหม ก็แต่เวลาไปงานบุญงานเลี้ยงงานอะไรมันต้องใส่ซองอ่ะ ลองคิดดูสิมันจะไหวเหรอครับ มันก็ไม่ไหว นี่สสก็เป็นรัฐมนตรีจริงๆโอ้ถ้าสสมานี่ใส่ซองบางๆใส่300นี่ไม่ได้นะครับ ไม่ไหวเอาแค่เอางานศพมีพวงหรีดมานี่ไม่รู้กี่บาทแล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆก็เป็นภาษีสังคมนะครับนอกจากภาษีสังคมที่เกี่ยวฝ่ายทางการเมืองเนี่ยผมก็นึกถึงพวกข้าราชการวันก่อนเนี่ยไปฟังพวกหมอเขาพูดกัน หมอเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเป็นหมอในท้องถิ่นหมอชนบทอะไรทั้งหลายนี่เจอพวกงานอย่างเงี้ย ไปใส่ซองอ่ะก็ต้องใส่ซอง โอเคเงินเดือนหมอก็อาจจะแพงกว่าคนอื่นหน่อยนึงแต่ว่าเอาก็จริงๆแล้วมันใส่ซองไม่ไหวนะ ภาษีสังคมเยอะมากจริงๆผมคิดว่าไอ้วัฒนธรรมแบบนี้ไม่ work ไม่ work แล้วมวลชนเหมือนกันจัดงานเสร็จแล้วโอ้โหต้องมีค่าบัตรจัดบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ กิจกรรมเนี่ยเวลาออกแบบกิจกรรมเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราไม่ควรจะเขาเรียกอะไรถ้าไม่จำเป็นนะเราไม่ควรที่จะไป อะไรให้มวลชนมีภาระ มันต้องทำกิจกรรมที่ไม่ค่อยได้ใช้ตังค์อ่ะ ประหยัดอ่ะต้องประหยัดลองคิดดูแต่ละคนนะลองคิดดูอ่ะคนดูรายการลองนับตัวเองพอ ต้องตัวเองเคยไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย หลายปีที่ผ่านเนี่ย ไปร่วมกิจกรรมมากี่ครั้งแล้ว ที่ไหนบ้างกี่ครั้ง หมดไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เอาชาวบ้านธรรมดานะผมก็ว่าหมดเป็นหมื่นนะเอาแบบชาวบ้านธรรมดานะไม่ได้หรูหรานะ ไอ้พวกอยู่กรุงเทพนี่บางทีต้องเนี่ยนั่งแท็กซี่อะไรเงี้ย โอ้โหหมดหลายหมื่นนะ ผมเคยคุยกับคนบางคนเขาบอกหมดเป็นแสนเนี่ย เวลาเขาบอกเขาหมดเป็นแสนต่อสู้หมดเป็นแสนไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อนะครับผมเชื่อสนิทใจเลยฮะ หมดเป็นแสนมีจริงๆแล้วมีไม่น้อยนะครับ แล้วคุณลองคิดดูมันจัดงานขนาดนี้มันจะไม่ไหวนะ